家家都会做环保呢。
就是这位100岁的张玲娇婆婆，不做安享天年的
จะ很感动
มาช่วงหลังก็เลยเอาประวัติของท่านไปสร้างเป็นละครนะ
百岁人类，选择做环保志工，是她一辈子觉得最骄傲的事。
ยิ่งทำให้คนได้รับรู้แล้วก็ชื่นชม
一直到超过了100岁都不曾间断。那么他现在呢，在过去从88岁到104年当中呢，一直不断的在乡里当中投入做环保。
เจริญรอยตาม คนไทยเราก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะ
往往很多人都可以看到他呢，一手拄着拐杖，一手收站的一个背影。
16ปีที่ทำพวก ถนอมสิ่งแวดล้อม
所以过去大爱剧场还特别以张玲娇阿嬷的故事呢做。
精神，他的身教，他的言教
ว่าช่วงวันสองวันหลังที่ท่านเสียชีวิตเนี่ย
牢牢铭刻在人
ข่าวเกี่ยวกับ
ยกย่อง
人的心目
แม่เฒ่าขยะเอ๋ย
中。
不止身教，言教并行，老阿嬷出口成章、口说好话的绝活儿同样令人赞叹。而他们一家和乐融融，子孙承欢膝下，是有孝有礼的模范家庭。
นี่เป็นช่วง
阿嬷的每一天都是真善美。
ท้ายๆแล้วก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต
真的看到了年纪高，但是呢，他能完美人生啊，这才是人间至高无上的福报，是心宽念纯，美善人生。
ทางฉือจี้ก็ยกย่องว่าเป็นโพธิสัตว์รากหญ้า
就在清明节这一天，充满感恩的日子，阿嬷安详的离开。阿嬷的一生都说感恩，
ก่อนจะจากโลกนี้ไป
我们也感恩她留下的精神与智慧，展现出那样心宽面纯的美展人生。大爱新闻张端荣、袁宏志花莲报道。
ทุกคนก็ให้ความเคารพนะประนมมือ นี่คือแบบอย่างผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อมจริงๆ จากไปแล้วนะผู้สืบทอดมีไหมต่อมาก็เป็นแม่เฒ่ายอดประหยัดนะ มีอยู่มีกินรู้พอเป็นคนต้องขยัน รายต่อไป ยังมีอีกหลายตัวอย่างนะ
看看这位老菩萨，
นี่ก็เป็นคน
他的家庭环境很好，
ช่วยทำงานพวก หวันเป่าหวันเป่าก็คือถนอมสิ่งแวดล้อม
两个儿子，两个女儿都很孝顺呢。
แล้วก็ชอบทำพวกแยกขยะ
还有一位儿子是牙医师哦，他的环境啊，真的很好的环境哦。
ก็ทำที่บ้านตัวเองนั่นแหละ
而且呢，这阿嬷我们刚刚有看到啦，多么节俭呐！他不是没有钱，
ไม่ใช่เป็นคนไม่มีเงินแต่ว่า
生活不是有困难，但是
อยากจะทำพวกสิ่งแวดล้อม
他认为很知足啊，
เป็นคนที่รู้จักพอ
做人都爱勤俭嘛，
เป็นคนก็ต้องเป็นคนขยัน
这就是他的
นี่เป็นปรัชญาชีวิตของเขา
人生哲学啊。
ต่อมาก็โพธิสัตว์รากหญ้าอีกครอบครัวหนึ่งนะ ทำทั้ง6 ชีวิต
老中青
3 รุ่น
通通都有，因为他们是全家六口人，三代同堂做环保。
รุ่นปู่ย่ารุ่นพ่อแม่มาถึงรุ่นลูก
คนในครอบครัวเดียวกัน3รุ่นช่วยกันทำ พิทักษ์โลก พิทักษ์แวดล้อม
孙子啊，载元宝，伊讲好啊，啊一直载，
พิทักษ์ดิน
载到这。
在阿嬷杨来好的带领下，全家总动员，包括阿公以及儿子媳妇也投入行善行列。当然，只要放假，还是学生的两个孙子也准时到环保站报到。
ตั้งแต่อายุมากสุดจนถึงเด็กก็ช่วยกันหมดเลย นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
一家人默契好，团结力量大。孙仔拢愿意对你来做，感想按怎？
喂喂喂，总欢喜啊！
按怎讲？
มันมีความสุขมากเลยที่คนในครอบครัวทำพร้อมกันหมด
行的话啊，行。
因为看阿妈那么辛苦啊，然后而且我们又很年轻，所以帮阿妈做，要让阿妈开心。
บอกว่าดู คุณย่าทำแล้วก็รู้สึกว่าท่านลำบากมาก
善的力量让这家人彼此紧紧相依，6个人12只手，爱护地球的同时，感情也越来越融洽。
ก็เลยอยากจะมาช่วยด้วย 6 คน 12 มือ
大爱新闻蔡心怡、郑瑞明高雄报道。
ต่อมาก็เด็กหนูน้อยโพธิสัตว์นะ แม่พาไปทำ
太浪费了。
他也知道说要惜福不浪费，所以他可能就是回来拿的东西，师兄师姐给他，他都是一样就好。
ผู้ใหญ่พาเด็กออกไปเก็บขยะ
盛宁常陪妈妈做环保，平时就懂得惜福爱物，在路上看到瓶瓶罐罐就回收，就连妈妈给的零用钱也都存起来帮助别人。
แล้วก็มีเงินก็รู้จักออม
那个是公干医院。
只是公家医院。
บอกว่าจะเอาเงินไปให้ท่านธรรมอาจารย์สร้างโรงพยาบาล
对呀，那么多的钱。
听到了，童言童语呀，是最纯真的啦。
ท่านธรรมาจารย์ก็ยกย่อง เด็กก็อยู่ที่ผู้ใหญ่จะสร้างนะ
นี่เป็นโฆษณาเกี่ยวกับเรื่อง การทำลายสิ่งแวดล้อมจากการใช้วัสดุที่สิ้นเปลือง แล้วก็การเก็บแยกขยะของฉือจี้ และถ้าเรา รู้จักการเวียนใช้
感恩宏源股份有限公司以善爱地球，
ก็จะประหยัดทรัพยากรโลกได้มากมาย
一同用心做环保。